แต่ก่อนแต่ไรไปแอ่วตังไหนกัน เฮาก็ไปต้อยกัน ตึงวันแสนม่วนใจ พอพบฮู้จักสาวชาวกรุงบ่เต้าใด อ้ายก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา แค่เพียงบ่เหมือนเจือกำปั้นแล้วกา ฮู้จักเพียงหน้าตา ฮู้ใจปั้นหรือเปล่า ตึงวันปั้นมีบ่ใจมาคอยเฝ้า เป็นจะอี้แล้วอ้ายจะไว้ใจได้กา เกยกินผักกาดจอบ่เกยกินพิซซ่า หากว่าลองต้องจะอยากจะได้ เปิ้นบ่ใจคนเมืองบ่เมินหากเปิ้นลาไกล อ้ายจะอู้จะได้บ่ออก ก็บ่ได้ห่วงทวงไอ้ยังวุ่นวาย เป็นแค่เพียงเสียดายข้ากลัวอ้ายโดนหลอก ปั้นกัดกับอ้ายจะได้ก็บ่บอก เป็นจะอี้แล้วอ้ายจะไว้ใจได้กา